Let the games begin. Match one of
ร่วมเชียร์ 16 ทีมสุดท้ายเพื่อชี้ชะตาการเป็นสุดยอดทีมแชมป์ลูกหนังแห่งยุโรปกับฟุตบอลยูโร 2012 เต็มอิ่มเต็มตาสดทุกแมตช์ทางช่อง MSS Cable TV Channel 1 และช่อง 10 เริ่มคิกออฟ 8 มิถุนายนนี้ พิเศษสุดกับสมาชิก MSS Cable TV กับการร่วมทายผลการแข่งขัน ว่าใครจะเป็นสุดยอดทีมลูกหนังของยุโรป ชิงของรางวัลรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท สดที่นี่ที่เดียว MSS Cable TV สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครสมาชิกวันนี้ได้ที่ สาขาฉะเชิงเทราโทร 038-814-598-9 สาขาบางปะกงโทร 038-533-167-8 สาขาโลโปะโทร 038-704-075-6
And have been allowed to live on.